สวัสดีครับ พบกับ SUVBike Podcast อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเจ้า New Honda ADV 160 กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือ Honda ADV กับ 15 จุดที่คุณต้องรู้นะครับ จุดแรกเลยนะครับ เป็นเรื่องของขุมพลังใหม่ ขุมพลังใหม่ก็คือเครื่องยนต์ ESP Plus นะครับ 157 cc แบบ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับโดยทางค่ายนะครับเคลมแรงม้ามาที่ 15.4 แรงม้าที่ 8,500 รอบ และแรงบิดที่ 13.8 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบ จุดต่อมานะครับเป็นเรื่องของระบบ HSTC นะครับหรือ Honda Selectable Torque Control นะครับหรือเรียกกันง่ายๆว่า Traction Control นั่นเองนะครับก็ช่วยในการป้องกันการลื่นไถลเวลารถสูญเสียการยึดเกาะจากถนนที่ลื่นหรือเปียกชื้นนะครับแน่นอนว่าการใส่ระบบนี้เข้ามาจะเป็นการอัปเกรดใหม่ครั้งสำคัญของโมเดลนี้เลยนะครับและถือเป็นครั้งแรกอีกด้วยนะครับกับรถพิกัดนี้ของทางค่ายปีกนกนะครับ จุดต่อมาจุดที่3นะครับชิวหน้าสูงขึ้นนะครับและสามารถปรับระดับได้2ระดับนะครับโดยแต่ละระดับจะสูงต่างกัน 75 มิลลิเมตรครับทั้งยังมีการปรับปรุงเรื่องของอากาศพลศาสตร์ให้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับสังเกตได้จากชิวหน้านะครับมีช่องให้ลม flow ผ่านได้อีกด้วยนะครับ จุดที่4นะครับเรือนไมล์ดิจิทัล LCD แบบ multifunction ดีไซน์ใหม่นะครับสวยงามพร้อมแสดงผลข้อมูลต่างๆได้ครบถ้วนนะครับ จุดต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของแฮนด์บาร์ใหม่นะครับเป็นแฮนด์แบบ taper หรือ flat bar นะครับให้ตัวได้ดีนะครับซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีช่วยให้ควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้นครับจุดที่6นะครับก็จะเป็นเรื่องของดีไซน์แผงกันลมบริเวณด้านข้างใกล้ๆที่วางเท้านะครับซึ่งดีไซน์ใหม่ทำให้มีฟุตบอร์ดหรือที่วางเท้าที่ใหญ่มากขึ้นนะครับช่วยให้นั่งขับขี่ได้สบายมากขึ้นนะครับจุดที่7นะครับมีเบาะนั่งที่ต่ำลง 15 มิลลิเมตรครับจากเดิม 795 มิลลิเมตรเป็น 780 มิลลิเมตรนะครับแน่นอนว่าช่วยให้ขาถึงพื้นได้มากขึ้นนะครับช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากขึ้นเป็นมิตรกับคนตัวเล็กมากขึ้นนะครับขณะที่เบาะส่วนท้ายเองก็สูงขึ้นเพื่อ support ก้นของผู้ขับขี่ซึ่งจะช่วยให้นั่งขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นครับผมจุดที่8นะครับมีช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ขึ้น2ลิตรนะครับจากเดิม28ลิตรเป็น30ลิตรนะครับแน่นอนว่าดีขึ้นนะครับเพราะช่วยให้ใส่ของได้มากยิ่งขึ้นเล็กน้อยนะครับจุดที่9นะครับช่องเก็บของด้านหน้าพร้อมช่องจ่ายไฟแบบ USB Type A นะครับสำหรับจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆได้สะดวกนะครับ จุดที่10นะครับเป็นเรื่องของระบบเบรกนะครับแน่นอนว่าเป็นดิสเบรกเดี่ยวทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับโดยจานเบรกหน้ามีขนาด240มิลลิเมตรขณะที่ด้านหลังเป็น220มิลลิเมตรครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ที่ล้อหน้านะครับมีระบบไฟกระพริบฉุกเฉินเวลาเบรกกระทันหันหรือ ESS แบบเดียวกับที่มีในรถบิ๊กไบค์ของทางค่าย Honda นะครับช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้อีกระดับหนึ่งนะครับจุดที่11นะครับโช้คหลัง sub tank จากโชวะนะครับมีระยะยุบมากกว่าสกูตเตอร์อื่นๆในคลาสเดียวกันนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่ของใหม่นะครับเพราะว่าโมเดลเดิมก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ก็ถือเป็นจุดเด่นของ SUV Scooter คันนี้อยู่ดีนะครับจุดที่12นะครับก็จะมียางแบบกึ่งนะครับหรือว่ายางแบบ All Terrain นะครับที่จะให้คุณไปได้หลากหลายเส้นทางกว่าที่เคยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือว่าทางวิบากก็ตามนะครับโดยขนาดล้อและยางจะเป็นดังนี้นะครับด้านหน้าเป็น 110/80 14 นิ้วนะครับและด้านหลังเป็น 130/70 13 นิ้วนะครับ จุดที่ 13 นะครับ ระบบไฟ LED ทั้งคันนะครับ แน่นอนว่ามาพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับ สว่างชัดทุกเส้นทางช่วยให้ทัศนวิสัยที่ดีและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ จุดที่ 14 นะครับ ระบบ ISS หรือ Idling Stop System นะครับ ช่วยดับเครื่องยนต์เวลาจอดรถติดไฟแดงหรือทางร่วมทางแยกต่างๆนะครับ ช่วยให้ประหยัดน้ำมัน และเพียงแค่เปิดคันเร่งก็สามารถออกตัวไปต่อได้ทันทีนะครับ จุดที่ 15 นะครับ ระบบ Smart Key ช่วยให้ไม่ต้องเสียบกุญแจเพื่อสตาร์ทรถอีกต่อไปนะครับ เพียงพกไว้กับตัวและบิดปลดล็อกก็สามารถสตาร์ทพร้อมออกเดินทางได้ทันทีนะครับ สำหรับที่ท่านฟังมาจนถึงจุดนี้นะครับ บางจุดอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ อาจจะมีในโมเดล ADV 150 แล้วก็ตามนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจและควรจะต้องรู้ก่อนซื้อโมเดลนี้นะครับสำหรับการที่จะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าน่าจะไม่เกินปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ แต่จะช้าจะเร็วแค่ไหนนั้นยังไม่ทราบได้นะครับ นอกจากนี้ไม่ทราบว่าจะมีรุ่น ABS กับรุ่น CBS มาให้เลือกใช้หรือเปล่า หรือว่าจะมีแค่ ABS รุ่นเดียวเลยนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องติดตามกับทางไทย Honda ต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะครับ หรือเข้าไปติดตามพวกเราผ่านทางช่องทางต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Instagram Twitter หรือว่า TikTok ก็ดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ